โอ้โห ครับเนมจากช่อง Know Name วันนี้ Know Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้ว เป็นงานที่น่าสนใจมาก วันนี้ผมอยู่ในงาน Porsche World Road Show นะครับ เป็นงาน Road Show ที่เราได้ลองรถ Porsche เกือบทุกรุ่นเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีรถรุ่นอะไรโดยเฉพาะที่อยากขับมากนะครับ GT3 ครับ สุดยอด เดี๋ยวไปดูกันครับว่าในงานมีอะไรบ้าง เรากำลังไปลองที่สนามนะครับนี่รถที่เราจะได้ลองกันนะครับ เราไปดูครับเขาจะทำอะไรกันบ้าง คันแรกครับ Panamera GTS นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ
Later we can switch it up.
feeling การขับ นั่งอ่ะแทบจะไม่รู้สึกเลยนะ sport mode นะครับ
อ่า
สปอร์ตก็จะนุ่มนวลนิดนึงนะครับ ความรู้สึกผมเคยขับ Pana ตัวนี้นะ พอเป็น GTS นี่ขับต่างเยอะนะครับ คือการตอบสนองการเข้าโค้งนี่ใช่เลย โค้งเติมได้ด้วยนะครับเนี่ย
ได้เติมระหว่างโค้งได้เติม
โอ้มันช่างแบบ เนี่ยมันเป็นรถปอที่ขับได้ทุกวันจริงๆครับ
Turbo S Turbo
เทอร์โบ
Okay, let's pick up the speed a little.
อยากลองมาก
โอ้พอเติมความเร็วนะครับ ความรู้สึกเลย โอ้โหมันเกาะอยู่หมดจริงๆครับ5,000 รอบ 6,000 รอบนะครับ เข้าโค้งตอน โอ้โห สลาลม ผมจะลองเติมโค้งนะครับ โอ้โห คนนั่งเป็นไงครับ คนนั่ง
โอเคครับสนุกมาก
แต่แทบจะไม่รู้สึกเลยนะ
เออไม่รู้สึกเสียวเท่าไหร่
ถ้าเทียบกับรถเท่าไหร่
มันไม่โคลงอ่ะมัน ไม่โคลง
Excellent, very good. You feel even with these heavy cars, yeah, the cars are good on the road.
โอ้โห สุด ยอดครับสุดยอด
And they also have the rear axle steering, so it helps you at low speeds like
ตอนนี้ครับ นี่แหละครับ
เอาละเอา
here.
Sport Plus
sport mode ครับ
Turn. Then the rear axle will help you to shorten the wheelbase and have a better turn in.
โหมดนี้แหละครับดิบเถื่อนที่สุด
That will increase making the cars more agile.
ผมจะลองใช้ Paddle Shift ด้วยนะครับ โอ้โห
คุ้มมาก เปลี่ยนโหมด Sport Plus เนี่ยจะรู้เรื่องมาก
Paddle Shift นี่ใช้สุดๆเลยครับ เกียร์เปลี่ยนเร็วมากครับ ตาม instructor ไม่ทันจริงๆครับ โอ้โห
Coming into the corner, easy on the power until you open the steering, and when the steering is open, you can accelerate harder.
โอ้โหโค้งโค้งอยู่จริงๆครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าหัวใจตอนนี้นะครับเต้นตุบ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 เลยครับ เติมครับ เติมอยู่ครับอยู่จริงๆ
เออ ใส่ได้ใส่หมด
All right.
โอ้โห
Down, do the U-turn.
ยอด
Easy into the safety zone. Excellent.
Excellent.
อีกรอบนึงใช่ไหมครับเนี่ย
อีกรอบหนึ่งครับ
All right, if you want to put it into Sport Plus,
<laughs> ผมใส่
It's already
Sport Plus ไปแล้ว it's already <laughs>
right, all the different settings.
Our car is already Sport Plus.
Here we go.
ขอลอง Sport Plus อีกทีนึงนะครับ โอ้โห instructor ครับ
Instructor ขับมาคานนะฮะ
แต่จริงๆโอ้โห เกียร์เมื่อกี้นะครับ พอเราเข้าโค้ง เกียร์มัน shift ลง
มีคนเร็วขับเร็วเลย
โอ้โห พอใช้ Paddle Shift นี่ขับมันมากนะครับเนี่ย
อืม
คือเนี่ยมาด้วยความเร็วนะครับ
ขวา
โค้ง
เบรกอีกรอบ
เบรกอยู่จริงๆครับ นี่ผมเติมโค้งนะเนี่ย
ในโค้งแล้วชอบแอบเติมนะ จะลองแบบว่า
อยากรู้นะครับว่าอยู่ไหม
เอาไหม
อยู่จริงๆครับ
อยู่ครับ
โอ้โห รู้สึกเลย PSM ทำงานครับ
Okay, good job.
ไงต่อ เอาอีกเหรอ
อีกรอบนึงอะครับ
เฮ้ยเราอันนี้เยอะอันเนี้ย โอเค รอบแรกมีแบบ warm ไม่ชิน
อ๋อเขาให้ผม warm ก่อน
Pick up the speed again on the next lap.
โอ้โห
Slow in, turn the car, and then fast out.
เติมครับ
Let's push, power, power, power. Come on, come on. You've got all the V8 power
โอ้โห instructor ไว้เราตามครับ
on a lap.
ตามครับ ตาม
<laughs> Come on. Push the car, come on, come on.
มาละ
All right, beautiful.
เข้าโค้ง
So excellent performance.
อยู่มาก
We go left again into the pit lane.
โอ้มันจะมีออกนิดนึงนะครับ
เข้าซ้ายนะฮะเข้าซ้าย
Slow down, slow down.
โหเป็นไงบ้างครับ
สนุกมาก
ทั้งนั่งทั้งขับ
All right,
สนุกมากแล้วครับ
make the first car change.
First caution
So only the Panamera goes to the Cayenne, everyone else moves one to the car to the front.
โอ้เราไปหลังสุดเลยฮะเราไปพี่ใหญ่สุดเลย
เกียร์ฟ้า
ไปเย็นนะ All good?
It's very good. เดี๋ยวเราจะมาขับ Cayenne Turbo S นะครับ ดูว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้อยู่ใน Cayenne Turbo S นะครับ ท็อปสุด
All right, let's get moving.
อ๋อ alright ครับ พร้อมลุยครับ
Keep moving, keep moving.
Feeling เมื่อกี้นะครับพนามันจะค่อนข้าง มันเป็นรถสปอร์ตซีดานเนาะแต่นี้จะเป็น SUV นะครับ Feeling อย่างแรกคือนิ่ม สปอร์ตนี่นิ่มเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เราลองนั่งตอนเหยียบจนโยนก็จะมีโยนบ้างนะครับ โอ้โห แต่พอเป็น Turbo S นะ ถ้าเทียบกับ Cayenne ธรรมดานะครับ feeling ต่างเลยครับ
คนละทรง
อันนั้นจะไม่ทันใจเท่านี้นะครับ โอ้โห โค้งดีมากครับ 6,000 รอบครับ 7,000 รอบครับ โอ้โห ผมอยากลองเบรกสุดยอดครับ
ยอดอยู่
เติม
แต่พอสละลมเข้ามาเราจะรู้สึกนิดนึง
แต่ รู้สึกเติมนะครับ รถมันจะค่อนข้างสูงนิดนึง นี่แค่โหมดสปอร์ตนะครับ การเข้าโค้งดีมาก แต่ก็ตามรถไฟฟ้าทันนะครับ
Very good. Let's keep it nice and smooth. So that was a very good lap. Always important that you check yourself again. Do you hit the right points on the track?
ฝาแฝดคูณ
รอบที่2นะครับ เริ่มรู้สึกชินกับรถแล้วนะครับ เนื่องจากรถสูงนะ เข้าโค้งอาจจะต้อง
จะโยกเยกหน่อย
เผื่อระยะเข้านิดนึงโอ้โหโค้ง
ใช่ใช่
โห
ได้ได้
เกียร์ Paddle Shift มันยังมันเลยครับ ผมลองเติมนะครับ เกียร์ C โอ้โห มันมีตูดออก มี PSM ดึงไว้นะครับ เมื่อกี้เข้าโค้ง เนี่ยรู้เลยครับว่ามีตัวช่วย เนี่ยมีตัวช่วยดึงนะครับ
เย็ดเย็ด
โอ้เกียร์2หน้าเชิดครับ สนุกมาก
สนุกมากเนาะ
เหมือนผมโดนป้ายยาไงไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วป้ายหลายรุ่นด้วยในวันนี้ I'm sorry
เขายังไม่ให้ Sport Plus นะครับ เราสปอร์ตก่อน
already อ่ะ
โอ้โห มีนิด
จะดิ้นหน่อยเนาะ
มันจะมีอาการดิ้นนิดหน่อย
ถ่ายจะดิ้นหน่อย
สูงอ่ะ
สูงสูง
เนื่องจากรถสูงนะครับ มันอาจจะมี feeling
ตกปัด
ตูดปัดนิดหน่อย โอ้โห ผมแทบจะไม่เคยได้ขับ โอ้โห นี่ใช้ Paddle Shift ช่วยได้เยอะมากครับ
Good performance. So you realize when I keep talking less, I'm very happy. Yeah? And also means everything is running smooth.
Yeah very happy ครับ
I let you enjoy the ride. Focus on the car, focus on the driving, and with this small group, we already have a lot of time to
สำหรับ คนชอบ Porsche นะครับ ผม ว่า Paddle Shift เนี่ย
do a couple of tests.
ขับมันมากนะครับ ในสนาม track แบบนี้ คือมันตามสั่งได้หมดทุกอย่าง ลงครับ เกียร์มันฉลาดมากเลยครับเนี่ย โอ้โห มีเสียง downshift ลง
All right, guys, let's pick up speed. Here we go.
Pick up speed.
โอ้โห พอ downshift พอ down เกียร์ลงนะครับ ขอโทษทีนะครับ
เอาเลยครับเต็มที่
โอ้โห down เกียร์ช่วยได้เยอะมาก
Engine brake นะ
โอ้โห รถอะไรไม่รู้นะครับ สูงมาก แต่คุณสามารถเติมทุกอย่างได้หมด มาตามสั่ง ใครฮะ รอบสุดท้ายเลยอีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
Beautiful.
Yes.
Very good. So let's do a last easy one before we return to the pit lane. Take a deep breath.
Take a deep breath.
Take a deep breath นะครับ
เอาไปจะขับไทยครับ
Okay, here we go.
โอ้โห โหเมื่อกี้ผมลองเติมดูนะครับ โอ้โห ขอโทษคนนั่งนะครับแต่คนขับรู้เลยว่า
เอาเลยครับ เต็มที่ครับ
ขนาดเหยียบแล้ว ดาว
Right, the end of the left, let's enter the pit lane.
มันอยู่จริงๆครับ
Let's turn left all together.
สบายครับสบาย
Very good.
มีพานาสปอยเลอร์ยกเลยตอน
โอ้โห
Good to see that I have a fast and still disciplined group.
December
Excellent. So let's put the cars in park.
ที่สุด ครับ
Make a car change, please.
เดี๋ยวเราม
อ๋อเราเป็น discipline group เหรอเนี่ยอ๋องั้นเราต้องขับแบบแหกคอกนะ
าเจอที่สุดของรถไฟฟ้านะครับ
ที่สุดที่สุด
เดี๋ยวเรามาเจอ Taycan Turbo S ครับ ที่สุดของ station นี้นะครับ
All good?
Good, it's very good. It's like a spaceship, yes.
Spaceship. Yeah. You also have the spaceship sound. Yeah.
เรามาเริ่มจาก โหมดสปอร์ตกันนะครับ
Let's get started. Get the cars rolling.
Rolling ก่อนนะ ครับ
Rolling rolling
เขาบอกไฟฟ้าให้ค่อยๆกดนะครับสำหรับคนไม่เคยใช้
เมื่อกี้พวกเราก็กดไปทันแล้ว
โอ้เบรกก็จะลึกกว่าหน่อยนึง อันนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ ให้ rolling ก่อน
I'm sorry.
เล่นเลยครับ โอ้โห
มันวาร์ปอย่างนี้นี่เอง
feeling การขับรถไฟฟ้านะครับ เหยียบปุ๊บมันมาเลย แล้วก็จริงๆ อย่างที่เขาบอกนะครับ รถ handling จะดีมากเนื่องจากว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำแล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่ช่วยถ่วง ดูครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อที่ดามคอมาหน่อยฮะ
มันดึงเหมือนซูเปอร์คาร์เลยนะครับ
ไปซื้อที่ดามคอมาหน่อยปวดคอ
ผมขอลองเติมหน่อยนะครับ
จัดไปเลยฮะ ผมว่าอยากลองนั่ง
โอ้นี่คือโหมดสปอร์ตธรรมดานี่อยู่จริงอะ
จืดเลยเนาะ
โอ้โห คือผมอยากให้ทุกคนนั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ
เออ
มันจะมีเสียงอวกาศวืดขึ้นมา คนนั่งถึงต้องดามคอเลยนะฮะ
ดามคอไปก่อนนะฮะ save คอไปก่อน เบาะก็สบายนะฮะ
ใช่ครับ
เป็น
ผมว่าเป็นรถที่ daily use ได้จริงๆ
bucket แล้วก็แบบนุ่มด้วยอะหนังแบบ
feeling การนั่งเป็นไงครับ
ดีกว่า Cayenne แน่นอนฮะแต่กับ Pana คล้ายๆกันแต่หมายถึงถ้าตอนลง track นี่ อันนี้รู้เรื่องกว่าเยอะ
แต่ความรู้สึกผมลง track อะเมื่อกี้คือที่ผมนั่งเนี่ยด้วยความเร็วสูงๆนะครับ
ฮะ ฮะ
คือรู้สึกเลยว่ามันก็ไม่ได้เหวี่ยงมากมันอาจจะมีอาการดึงเนื่องจากแรง G ซะเยอะ
ฮะ
มันดึงเร็วนะครับแต่นั่งอะสบายมาก
ฮะ นั่งสบาย
นี่เติมนะครับผมลองเติมในโค้งนะครับ หน้าเชิดมากนะครับ โอ้โห
ว้าไปแล้ว
ขอโทษทีนะครับ
จัดไปเลยฮะ
โอ้โหมันอยู่ครับ
เอาให้เต็มฮะ
150 กว่า
เมื่อกี้ไม่ได้ดูความเร็วเลยเมื่อกี้
ลง
จัดไปเลย เนี่ย
รถไฟฟ้ามันจริงๆผมว่า feeling มัน สนุก
ขับดีเนาะ
ใช่ครับมันแล้วมันขับดีมากเลยอ่ะ
ดีมากจริง handling ดีมาก
นี่ผมขับแค่3คันนะครับรู้สึกเลยว่ามันตื่นเต้นแล้วเหมือนโดนป้ายยาไงไม่รู้นะฮะ
ยังไม่โดนไฮไลท์นะฮะ
นี่แค่โหมด รถ SUV นะครับยังไม่ได้โหมดสปอร์ตนะครับ
ยังไม่ทัน เออ
So also with the brakes, you feel you can really use it nicely. Step hard into the brake. All of you are using it nicely.
ขอเติมหน่อยนะครับ
That's good.
รู้สึกเลยครับเอียด เอียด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 
Also here you will see no fading.
ตลอดนะครับ
So if you drive other heavy cars like Mercedes, like Tesla, you will always have problems with the brakes after a few laps.
โอ้ โห
Here really the performance is good and they're really long lasting.
เป็นการ
เสียงก็มันอยู่นะ มันอีกแบบนึงเลย
ตอนนี้นะครับ ผมลองในโหมด Sport Plus นะครับ
Okay, excellent.
มาดูนะครับ
Put another couple of laps to it.
โอ้โห Sport Plus นะครับ
มาแล้ว
Sport Plus นี่ warp ตัวจริงครับ
กด Sport Plus ยางจะออกแน่นอนครับแน่นอน
โอ้โห ออกตลอดนะครับ ฟรีครับ
ฟ้า
โอ้โห โอ้โห เนี่ยครับ
ต้องลองเล่นหน่อย
มันวาร์ปมากเลย
ว้าวมาก
Very, very good. So I think it's one of my best groups so far with the sports car or with the heavy cars here. It's not that easy. I know it's a heavy weight. You cannot push too much into the corners, but all of you are doing a good job.
อ๋อ พอใจข้างหลัง
Let's keep it nice and smooth. Here we go.
ยิ่งขับยิ่งมัน
มันอันนี้
Feeling Sport Plus นะครับ คือมันจะมาแบบเร็วมาก เหมือนมาเต็มกำลัง
อืม อืม
ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ Feeling ความกระชับเนี่
And you feel you have no problem despite the high power that the cars have with the traction.
ย นี่เหยียบสุด แล้วนะครับ
Yeah. All the cars have all-wheel drive.
Traction Control ทำงานแล้วนะครับ ขอโทษทีนะครับ
จัดไปเลยครับ
โหแต่นี่ safe มากเลยนะครับ รู้สึกเลยว่า
ไม่มีดิ้นนะ
คืออยู่จริงๆครับ ถ้าคนที่ชอบ
But of course, you have in the GTS Panamera, you have rear-wheel drive, but still with the heavy weight and the big tires in the rear, you have no problem finding the grip.
High Performance จริงๆ นี่ ผมว่าที่สุดแล้วนะ โอ้โห วันนี้ได้ขับเยอะรอบเยอะมากเลยครับเนี่ย
โอ้แถมได้แถมได้แถม
นี่มัน 4-5 รอบแล้วมั้งครับเนี่ย
สี่แล้วแถมแถมไปก็
All good. Take deep breath, then we go for one more. Here we go.
เอาขาก่อนเอาขา
Instructor ไม่รอเลยนะครับ รอบสุดท้ายเขาเหยียบสุดเลยนะครับ เต็มที่มาก เมื่อกี้ผมลอง เหยียบเติมในโค้งตรงนี้นะครับ รู้สึกเลยว่า มันอยู่จริงๆนะครับ เสียงยางมาแล้ว โอ้โห มันเอาอยู่จริงๆอ่ะ
เกาะมากอะอันนี้
โอ้
นั่งยังไม่โยนเลย
เขาให้อีกรอบเหรอ วันนี้รอบเยอะนะครับเนี่ย
รอบเยอะรอบแถมรอบแถม
Okay, great. Thank you.
3 คันครับ สุดยอดทุกคันครับ เหมือนโดนวางยาเลยนะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้าครับ เดี๋ยวไปดู station ต่อไปเป็นยังไงฮะ drift ครับ